สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการปรับตัวขึ้นโดยทะยานขึ้นและปิดตลาดเหนือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำระหว่างวันมีการทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือน และวันศุกร์ที่ผ่านมาบวกได้ถึง ยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของดัชนีดอลลาร์สหรัฐหลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีท่าทีเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal มีการรายงานว่าธนาคารกลางสหรัฐจะทำการตัดสินใจเกี่ยวกับกำหนดระยะเวลาในการยุติการปรับลดงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดลง สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้กระแสการคาดการณ์แนวโน้มเกี่ยวกับทิศทางดอลลาร์สหรัฐมี มุมมองเชิงลบมากยิ่งขึ้นและเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำอย่างชัดเจน นอกจากนี้ดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากทิศทางสกุลเงินปอนด์ของอังกฤษที่มีทิศทางแข็งค่าหรือฟื้นตัวขึ้นหลังจากแนวโน้มการเจรจาเบรกซิตแบบไร้ข้อตกลงน่าจะไม่เกิดขึ้นเมื่อพรรค ดี ยู พี ของไอซ์แลนด์เหนือมีการตัดสินใจส่วนตัวว่าจะสนับสนุนการทำข้อตกลงเบรกซิตในการโหวตร่างข้อตกลง สถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้สกุลเงินปอนด์มีทิศทางฟื้นตัวขึ้น ทั้งนี้อย่างไรก็ตามในส่วนของ การที่หน่วยงานราชการของสหรัฐสามารถกลับมาเปิดทำการได้อีกครั้งหรือสถานการณ์ government shutdown ยุติลงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยขาดปัจจัยหนุนจากประเด็นดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาดูสถานการณ์เกี่ยวกับงบประมาณในฝั่งสหรัฐเนื่องจากงบประมาณชั่วคราวที่มีการตกลงกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ และในส่วนของสวและสสมีการเปิดทำการของหน่วยงานราชการเพียงแค่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวอาจจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงต้องจับตาดูเพราะว่าการกลับมาเปิดทำการได้ในระยะเวลาอันใกล้แสดงให้เห็นถึงการตกลงหรือการเจรจากันได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ภาพรวมการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ตัวกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัศถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ แปดร้อยเก้าจุดเจ็ดห้าเก้า ตัน ขณะที่ การถือครองทองคำของกองทุนดังกล่าวยังถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนของปี สองพันสิบแปด ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ตัวทองคำได้รับแรงหนุนจากทรัมป์ยืนกรานเดินหน้าสร้างกำแพงกั้นระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกตามแผนการเดิมแม้จะไฟเขียวยุติร่างงบประมาณชั่วคราวทั้งนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงยืนยันว่าตัวเขาเองจะยังคงมีการ ต้องการงบประมาณในส่วนของสร้างกำแพงกั้นระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก ในส่วนของสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวทำให้ทองคำไม่ได้รับแรงกดดันมากนักจากกรณีที่หน่วยงานภาครัฐสามารถกลับมาเปิดทำการได้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ อย่างไรแล้วก็ดีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดอย่างชัดเจนว่าถ้าหากการเจรจา ระหว่างพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันประสบความล้มเหลวอีกจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ตัวเขาเองอาจจะใช้อำนาจของประธานาธิบดีประกาศภาวะฉุกเฉินและออกกฎหมายอนุมัติงบประมาณกั้นชายแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก ซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของนักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงจับตาดูท่าทีและความขัดแย้งทางการเมืองภายในระหว่างสหรัฐกับภายในพรรคเดโมแครตและก็ภายในพรรครีพับลิกัน ทั้งนี้ทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของดอลลาร์สหรัฐ โดยดอลลาร์กลับมาเคลื่อนไหวใกล้กับระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ ทั้งนี้นักลงทุนจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ มกราคม ซึ่งมีการคาดการณ์ว่านายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐอาจจะแสดงท่าทีเกี่ยวกับความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ และอาจจะยอมรับว่าเฟดอาจจะจำเป็นต้องชะลอในส่วนของการคุมเข้มนโยบายการเงิน หรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งอาจจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับการยุติการปรับลดงบดุล สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวสร้างแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงลบต่อการเคลื่อนไหวของดอลลาร์มากยิ่งขึ้น ขณะที่ในส่วนของนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า ทิศทางของสกุลเงินปอนด์ของอังกฤษแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นหรือมีการแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้น แต่อาจจะมีความผันผวนจากการลงประชามติในกรณีหรือการที่อังกฤษจะต้องมีการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ซึ่งสถานการณ์หรือความผันผวนดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งดังนั้นดอลลาร์สหรัฐจึงได้รับแรงหนุนหรือแรงพยุงเอาไว้เมื่อมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนค่าลงเลยส่งผลให้ราคาทองคำขยับหรือดีดตัวขึ้นได้ไม่ไกล ในส่วนของทิศทางของค่าเงินบาท ต่อดอลลาร์ทิศทางเงินบาทยังมีการสวนทางแข็งค่าขึ้นมาสวนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลงทั้งนี้ในส่วนของเงินบาทมีการแข็งค่าในช่วงเช้าวันนี้อยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสอง สตางค์มีการแข็งค่าจากช่วงวันก่อนหน้าที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์อย่างไรก็ตามดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะมีกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ถึงระดับ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ทั้งนี้ในส่วนของนักค้าเงินยังคงมีมุมมองต่อแนวโน้มค่าเงินบาทในแนวโน้มที่ยังคงมีการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องโดยกรอบการเคลื่อนไหวระหว่างสัปดาห์มองว่าค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าได้ถึง สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ถึงระดับ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ทั้งนี้ในส่วนของการซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติในตัวตลาดหุ้นไทย วันศุกร์ที่ผ่านมามีการเข้าซื้อสุทธิที่ระดับ สี่ร้อยสิบสี่จุดสองหนึ่ง ล้านบาท และนักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตัวตลาดตราสารหนี้ไทย สามพันสี่จุดสี่สี่ ล้านบาท ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้า หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด และ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ทั้งนี้หลังจากราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้น แต่อย่างไรก็ตามกรอบหรือแกปด้านบนของตัวทองคำอาจจะยังไม่ได้กว้างมากนัก ขณะที่ราคาทองคำพยายามทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ ในเบื้องต้นหากราคายังคงทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ ราคายังคงมีโอกาสค่อยๆขยับขึ้น ทดสอบแนวต้านในโซน หนึ่งพันสามร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่หากการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำไม่มากหรือไม่ถึง อาจเกิดการอ่อนตัวหรือแรงขายทำกำไรสลับออกมา เพื่อเป็นการสร้างฐานหรือสะสมกำลังหลังจากที่ราคาดีดตัวขึ้นแรง ทางนี้ให้จับตาโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด หากราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดระดับดังกล่าว แนะนำเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการดีดตัวขึ้นอีกครั้ง ซึ่งหากราคาดีดตัวขึ้นอีกครั้งแล้วผ่านโซน หนึ่งพันสามร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ มีโอกาสที่ราคาจะขยับขึ้นต่อ